เอาละครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำเป็น guideline ในการโซโล่บอสโอนิที่น่าจะแรงที่สุดแล้ว น่าจะเร็วที่สุดแล้วสำหรับสายโซโล่นะครับ โดยอาวุธที่ผมใช้นะ เซตที่ผมใช้เนี่ยจะมี 2 อย่างก็คือ สมอเรือกับธนูนะครับ ออฟที่ใช้ก็จะเป็นออฟ 0.5 ทั้งคู่นะครับเนี่ยครับ จะเป็นออฟที่ใช้เป็นออฟ 0.5 ทั้งคู่ แล้วก็ cosmetic ผมจะใช้เป็นหน้ากากตัวตลกกับโอนิเพราะว่าเป็นของที่ดีที่สุดแล้วในเกมนะตอนนี้ณ patch ปัจจุบัน สัตว์เลี้ยงผมจะใช้เป็น dragon กับเสือ เพื่อรีด damage ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ perk ผมจะใช้เป็น double damage นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเร็วสักแค่ไหนนะครับผมเอาละครับอย่างแรกก็เราจะเป็นต้องเก็บ perk เราให้เต็มก่อนนะครับ double damage เพื่อที่จะทำให้มันเก็บเกรดได้เร็วขึ้น เพราะถ้าไม่ใช้ double damage นี่จะทำให้ damage เราขาดครับ ก็ ulti เราจะมาช้า ผมจะเข้าไปนัวก่อน เสร็จแล้วปุ๊บ พอได้ double damage ใช้ skill V ครับ ของสมอกด ulti แล้วสลับเป็นธนูเลยครับ เพราะ ulti สมอมันจะทำฮิตรัวๆทำให้ulti ธนูมาเร็วขึ้น แต่จังหวะนี้ผมต้องกด skill ulti ของธนูรัวๆนะครับไม่งั้นมันไม่ได้รอบเห็นไหมครับ มันจะได้2รอบติด ติดธนูได้2รอบติดเลย จากนั้นครั้งที่3ให้กดตัว V ครับ อีกทีหนึ่งจะได้ ulti ครบ3ครั้ง สลับเป็นสมอนะครับ แล้วก็ buff double damage อีกครั้งหนึ่ง บึ้ม จังหวะที่เราสลับอาวุธเป็นสมอก็สามารถกดตัว Z ได้ครับเพื่อเพิ่ม max เลือด เพิ่มเลือดที่เสียไป จะได้ อันนี้ผมต้องรีบกด ulti ถ้าพลาดนิดนึงก็เราจะทำให้ combo ulti เราช้าทำให้เสียเลือดเยอะขึ้น แล้วเรา combo ดีๆกันหน่อยก็ ไม่ สามารถที่จะลงแบบแทบไม่เสียเลือดได้เลยครับ เมื่อกี้ผมลืมนับ cooldown ของ perk นะครับ อันนี้วิ่งถอย skill V วิ่งเข้าไป ulti แล้วก็สลับ Ulti ครั้งที่หนึ่ง เดี๋ยวผมต้องดูหลอดเกตกัน เนี่ย เห็นนะพอมี double damage แค่ skill C ก็ หลอดเกจเกือบเต็มแล้ว ครั้งที่สาม ใช้เป็น skill V เข้ามา ulti เลือดเราไม่ต้องสนใจครับ อันนี้พอใช้ skill V ปุ๊บให้สลับสมอกด skill Z เดินถอยหลัง skill V สมอ เดินเข้ามา ulti สลับเป็นธนู ผมยิงผิดทาง ulti ต้องรีบกด ulti ธนูนะครับ ถ้าเรากดช้าเราจะ ได้ ulti ได้น้อยลง เมื่อกี้ผมพลาดไป skill หนึ่งนะ ทำให้ เสียเวลาไปนิดนึงในการเก็บเกจ ulti ครั้งที่สอง ปึ้ม ulti ครั้งที่สามสลับเป็นสมอเลย สมอนี่พอเปลี่ยนสมอก็เตรียมเดินถอยหลังเลย skill V สำหรับ skill V ถ้าเราไม่ใช้ double damage หรือจับจังหวะพลาดนะครับ มันจะเสียเวลาในการเก็บเกจ ulti ไปเยอะพอสมควร โอเค ต้องเลี้ยง buff ต้องเลี้ยง double damage ดีๆเมื่อกี้ผมเลี้ยงพลาดไป อ๋อ ไม่พลาด แต่บอสตาย เวลาที่ใช้ไปทั้งหมดนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 นาทีต้นๆ 3 นาที 14 วิ เนี่ยครับความเร็วที่ผมว่าลงโซโล่สำหรับผมน่าจะเร็วที่สุดแล้วสำหรับผมนะตอนนี้ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับได้เจอกัน